สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel ครับ คลิปนี้เราก็จะมาแก้ปัญหาสำหรับไฟที่ ขุ่นมัวแบบนี้นะครับ เราจะแก้ปัญหา ด้วยการใช้ น้ำมันมะกอกนะครับ ก็ซื้อมา 15 บาทนะครับ 1 ขวดก็สามารถใช้ได้เป็นเดือนนะครับ ก็เป็นการแก้ปัญหาไฟขุ่นมัวนะครับ ฉุกเฉินนะครับ อย่างเช่นเราจะ ออกไปทำงานนะครับ หรือว่าออกไปตลาดผู้คนเยอะๆนะครับ รถเราวิ่งผ่านไปนะครับ ถ้าไฟขุ่นมัวแบบนี้ก็ดู ไม่สวยงามนะครับ เราก็จะ มาแก้ปัญหานะครับ โดยการใช้น้ำมันมะกอกนะครับ รับรองว่า ใสวิ้งนะครับ แต่ว่าก็ใช้ได้ ไม่นานนะครับ ประมาณ1 สัปดาห์นะครับ เพราะกลับมาขุ่นมัวอีกนะครับ แต่ว่าเราสามารถ แก้ปัญหาได้นะครับ ไม่ต้องไปขัดไฟนะครับ แพงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยนะครับ ครับขั้นแรกนะครับเราก็จะหยดน้ำมันมะกอกลงไป 2-3 หยดนะครับ ที่มือนะครับ แบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็ เอาทาไปที่ ไฟเราเลยนะครับ ครับแล้วก็ลูบไปนะครับ นี่ครับก็จะเห็นว่าไฟเราก็เริ่มจะ ใสขึ้นแล้วนะครับ หรือ เพื่อนๆจะใช้ผ้าก็ได้นะครับ นี่ครับตอนนี้ก็เห็นว่า เงาแล้วก็ใสขึ้นนะครับ ก็เป็นการแก้ปัญหานะครับ นี่ครับ ขุ่นมัวแค่ไหนนะครับ น้ำมันมะกอกก็เอาอยู่นะครับ นี่ครับก็จะเห็นว่าไฟเรานะครับ จากที่ขุ่นมัวครับตอนนี้ก็ ใส นะครับ ก็เป็นการแก้ปัญหาฉุกเฉินนะครับ ถ้าเราออกจากบ้านนะครับ แล้วก็ การ ใช้ น้ำมันมะกอกลูบไปนะครับ รับรองว่าเห็นผล 100% นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ